ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร Member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้ายทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะกันในรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย เนื้อหาในการพยากรณ์ของคลิปนี้นั้นจะประกอบไปด้วย หนึ่ง ไฮไลท์คำทำนายเฉพาะราศี สอง เราจะดูดาวจรว่าจะส่งผลกับดวงชะตาอย่างไรบ้าง ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ และ สาม ทำนายเรื่องที่น่าสนใจ ทั้งวาสนา การงาน การเงิน และความรัก มาดูกันเลยครับ
สรุปคำพยากรณ์เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีตุลนะคะ เรื่องวาสนาดาวจรเข้ามาได้องค์เกณฑ์ทำให้มีชัยชนะอยู่เสมอไม่พ่ายแพ้ให้ใคร มีเงินมีทองใช้จ่ายสบายมือ และมีความอุดมสมบูรณ์มีบริวารห้อมล้อม แต่ผลจากการที่ดาวเดินวิปริตจึงต้องควรระมัดระวังในเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆที่จะผิดพลาดคลาดเคลื่อน และการที่ไม่เป็นที่ถูกอกถูกใจของมวลชนคนจำนวนมากค่ะ ในเรื่องการงานผู้ใหญ่ที่มีความรู้ความสามารถสูงยิ่ง ที่มาช่วยงานต่อเนื่องมาตั้งแต่เดือนก่อน จะช่วยไม่ค่อยได้ผลคือช้าลง หรืออาจจะกลับกลายใช้ความรู้แบบกลับหัวกลับหางทำให้เกิดวิกฤตศรัทธาขึ้นมาได้ ในเรื่องการเงินนะคะ เจ้าชะตาขยันหาเงิน มีเรื่องที่จะต้องลงมือทำหรือต้องเดินทางไป เพราะเรื่องเงินเงินทองทองอยู่ตลอดทั้งเดือน ช่วงกลางเดือนไปแล้วให้ระวังจะทะเลาะกัน ต้องบาดหมางเพราะเรื่องเงินเรื่องทอง หรือมีเหตุให้เสียเงินเสียทองได้ค่ะ เรื่องความรักก่อนวันที่ เก้า พฤศจิกายนคนรักจะมาคอยติดสอยห้อยตามเรา หรือมาช่วยทำในเรื่องเงินเงินทองทอง พอหลังวันที่ เก้า จะได้ไปทำบุญทำกุศล หรือปฏิบัติศาสนกิจกับคนรักคนรู้ใจค่ะ
ช่วงเวลาของการพยากรณ์ในคลิปนี้คือเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเดือนนี้จะมีดาวที่ยกย้ายราศีอยู่ สาม ดวง คือ หนึ่ง ดาวอาทิตย์ยกวันที่ สิบเจ็ด สอง ดาวศุกร์จะมีการยก สอง ครั้ง คือเดินเร็วมาก เพราะตามปกติดาวศุกร์จะยกเดือนละ หนึ่ง ราศีเท่านั้น แต่ในเดือนนี้ดาวศุกร์จะยกในวันที่ สี่ และ ยี่สิบแปด นะครับ และ สาม ดาวเกตยกในวันที่ เก้า ดาวเกตจะยกทุกๆ สาม เดือน เดินคงที่เสมอ ไม่มีการมนหรือการพัก ดาวเกตยกทีไรก็ต้องระวังเรื่องการป่วยกระทันหัน ป่วยแบบไม่ซีเรียสมาก หรือการป่วยที่มาแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ส่วนในรายละเอียดวันเดือนปีและเวลาที่ดาวยกย้ายราศีทีมงานได้เตรียมข้อมูลไว้ให้แล้วท่านที่สนใจก็สามารถกด pause และดูรายละเอียดตามรูปได้เลยนะครับเมื่อเราดูเรื่องดาวยกกันไปแล้วต่อมาเราจะมาพิจารณาการโคจรผิดปกติของดาวในช่วงเดือนพฤศจิกายนกันดาวที่เดินวิปริตนั้นในช่วงเดือนนี้มีถึงห้าดวงนับว่ามากเลยทีเดียวเพราะดาวที่เดินตรงเสมอมีอยู่สี่ดวงคืออาทิตย์จันทร์ราหูและเกตส่วนดาวที่เดินวิปริตได้นั้นมีอยู่หกดวงและในเดือนนี้เดินตรงตามปกตินั้นมีอยู่แค่ดวงเดียวคือดาวอังคารส่วนที่เหลือนั้นวิปริตไปถึงห้าดวงคือหนึ่งดาวพุธเดินพักมนและกลับมาเป็นปกติในวันที่ยี่สิบห้า สอง ดาวศุกร์เดินปกติไปจนถึงวันที่สิบสองแล้วก็จะเดินเสิร์ชยาวไปจนถึงปีหน้า สาม ดาวพฤหัสมนแล้วก็จะเดินพักยาวไปจนถึงปีหน้า สี่ ดาวเสาร์พักและมนไปจนถึงสิ้นเดือนและห้าดาวมฤตยูพักมาตลอดตั้งแต่เดือนก่อนไปจนถึงปีหน้าเลยรายละเอียดเกี่ยวกับวันเดือนปีและดาวที่เดินวิปริตผิดปกตินั้นทีมงานได้แสดงมาไว้ในรูปนี้แล้วนะครับท่านที่สนใจก็สามารถดูรายละเอียดกันได้เลยจากข้อมูลดาวยกย้ายราศีบวกกับดาวเดินวิปริตทีมงานจึงได้ทำกราฟิกโดยให้เลขในแนวนอนเป็นวันที่หนึ่งถึงสามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดส่วนแนวตั้งนั้นจะเป็นดาวต่างๆเราจะใช้สัญลักษณ์เลขไทยแทนดาวนั่นคือหนึ่งเลขไทยดาวอาทิตย์สี่เลขไทยดาวพุธหกเลขไทยดาวศุกร์เก้าดาวเกตห้าดาวพฤหัสเจ็ดดาวเสาร์และศูนย์เป็นดาวมฤตยูเรียงตามลำดับแถบสีสีที่เห็นในกราฟนั้นแสดงการเดินของดาวสีฟ้าเป็นการเดินปกติสีเหลืองเป็นการเดินช้าหรือหยุดนิ่งสีแดงเป็นการเดินถอยหลังและสีเขียวเป็นการเดินเร็วผิดปกติส่วนลูกศรจะชี้บอกในวันที่ดาวยกย้ายราศีนะครับแล้วเรามาอธิบายกันเริ่มตั้งแต่ต้นเดือนดาวพุธเดินวิปริตหมายถึงวาจาคำพูดนั้นเชื่อถือไม่ได้หรือการเจรจาตกลงจะกลับกลายไม่รักษาคำพูดจนกว่าจะถึงวันที่ยี่สิบห้าดาวพุธจึงกลับมาเดินปกตินะครับต่อมาคือดาวศุกร์ที่เกี่ยวกับเรื่องความรักความปรารถนาเงินทองการวางแผนเมื่อศุกร์เดินเสิร์ชก็จะเร็วและแรงผิดปกตินับตั้งแต่วันที่สิบสองเป็นต้นไปส่วนดาวใหญ่คือพฤหัสเสาร์และมฤตยูจะมนและพักตลอดทั้งเดือนจึงน่าจะเกิดความแปรปรวนอย่างมากในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ดาวพฤหัสคือเรื่องเกี่ยวกับวงการคุณธรรมศาสนาการศึกษาและการพิพากษาในวงการเหล่านี้จะเกิดวิกฤตศรัทธาขึ้นดาวเสาร์คือความรอบคอบอดทนและการตัดสินใจครั้งใหญ่โทษทุกข์ทั้งหลายจะกลับกลายวิปริตไปสุดท้ายดาวมฤตยูเป็นเรื่องเกี่ยวกับกรรมเก่าตามมาติดๆว่องไวรวดเร็วเหมือนติดจรวดนำวิถีไม่มีพลาดเป้ากันเลยทีเดียวดาวก๊กวิญญาณที่โยกถึงกันมาตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมายังคงส่งผลดีต่อเนื่องจนกว่าดาวเกตจะยกออกไป ในวันที่ เก้า พฤศจิกายน ดาววิญญาณที่กล่าวถึงนี้คือมฤตยูและเกตที่ราศีพฤษภโยกถึงดาวพฤหัสที่ราศีกรกฎ ทั้งสองช่องนี้จึงได้รับการคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายต่างๆ และได้ประสบความสำเร็จตามที่ควรจะเป็น สองช่องนี้ถ้าไปตรงกับเรือนชะตาใดของลัคนาก็จะส่งผลดีในเรื่องนั้นๆ พอถึงวันที่ เก้า พฤศจิกายน ดาวเกตยกเข้าสู่ราศีเมษก๊กวิญญาณก็จะหายไป ดังนั้นหลังจากวันที่ เก้า จึงต้องใช้สติกันให้มากๆเลยนะครับ ในส่วนแรกที่กล่าวมานี้คือภาพรวมของดวงดาวในเดือนพฤศจิกายน ส่วนต่อไปจะเป็นรายละเอียดของแต่ละราศีไปดูต่อกันเลยนะครับ
ในตอนนี้จะเป็นการดูดาวจรกับเรือนชะตาเรามาทำนายไปทีละดาวกันนะคะสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีตุลอาทิตย์จรเข้าภพตนุในวันที่ หนึ่งถึงสิบเจ็ด พฤศจิกาได้ทำเนียบนิดเจ้าชะตาจึงได้รับเกียรติจากสิ่งที่กระทำมีคนยอมรับนับถือแต่ก็ไม่มากนักหลังวันที่สิบเจ็ดไปแล้วอาทิตย์ยกเข้าพบการเงินไม่มีทำเนียบทำให้มีเรื่องต้องใช้จ่ายเงินเพื่อการสังสรรค์การเข้าสังคมหรือมีการใช้จ่ายเงินอย่างฟุ่มเฟือยค่ะต่อมาเราดูดาวอังคารนะคะอังคารจรเข้าภพกดุมภะได้ทำเนียบเกษตรการโคจรปกติจะได้ลงมือทำในสิ่งที่มีค่าหรือจะต้องเดินทางไปเพราะเรื่องเงินหรือเดินทางไปเพื่อสิ่งที่มีค่ามีราคาค่ะต่อมาดูดาวพุธนะคะดาวพุธจรเข้าภพตนุไม่มีทำเนียบพุธเดินพักไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนจะมีการเจรจาตกลงพูดคุยกันในเรื่องต่างๆแต่ก็ตกลงกันไม่ได้พูดแล้วกลับความเชื่อไม่ได้ถึงตกลงกันได้ก็เป็นเรื่องที่ทำตามคำตกลงแล้วไม่คุ้มค่าเลยดาวพุธเดินมนนะคะช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า พฤศจิกาการเจรจาพูดคุยในเรื่องต่างๆยังคงมีปัญหาล่าช้าไม่ได้ผลตามที่ตกลงกันและดาวพุธกลับมาเดินปกติหลังวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนเป็นต้นไปจึงได้เวลาดีหลังวันที่ ยี่สิบห้า ถ้าจะเจรจาตกลงในเรื่องต่างๆเจรจาแล้วได้ผลคุ้มค่าสิ่งที่ตกลงกันก็จะได้ผลต่อมาดูดาวพฤหัสบดีนะคะพฤหัสจรเข้าภพกัมมะได้ทำเนียบมหาอุดพฤหัสเดินมนจนถึงวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนมีผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์คนที่มีความรู้เข้ามาช่วยเรื่องงานตั้งแต่เดือนที่แล้วแต่ว่าการช่วยเหลือจะล่าช้าไปจากเดิมหรือช่วงนี้ช่วยอะไรก็ไม่ค่อยได้ผลค่ะหลังจากวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนไปแล้วพฤหัสเดินพักไปจนถึงสิ้นเดือนตอนนี้ก็ต้องระวังผู้ใหญ่ในที่ทำงานจะใช้หลักการที่ไม่ถูกต้องไม่มีเหตุผลเกิดวิกฤตศรัทธา หรือผิดไปจากระเบียบประเพณีที่ดีงาม ต่อมาเรามาดูดาวศุกร์ค่ะ ดาวศุกร์จรเข้าภพวินาศะจนถึงวันที่สี่พฤศจิกายน ได้ทำเนียบนิดการโคจรปกติ ศุกร์นั้นคือความคิด ส่วนภพวินาศะคือความพินาศพังทลาย ทำให้เจ้าชะตานึกเสียดายหรือว่าคิดถึงแต่สิ่งที่ได้สูญเสียไปแล้ว วันที่ สี่ถึงยี่สิบแปด พฤศจิกา ศุกร์มาจรเข้าภพตนุไม่มีทำเนียบและเริ่มเดินเสิร์ชในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนเป็นต้นไป ทำให้เจ้าชะตามีเรื่องที่ต้องรีบวางแผน มีเรื่องให้คิด มีทั้งความสุขความทุกข์ และช่วงนี้คิดอะไรก็คิดไม่เหมือนคนอื่น หลังวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ศุกร์ยกไปเข้าพบการเงิน ได้ทำเนียบประและโคจรเสิร์ช ทำให้เจ้าชะตาคิดถึงเรื่องเงินเงินทองทอง วางแผนเรื่องเงิน และก็เหมือนเช่นเดิม ช่วงนี้ยังคิดอะไรไม่เหมือนคนปกติทั่วไป เพราะว่าศุกร์ยังเดินวิปริตอยู่นั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูเสาร์และราหูนะคะ เสาราหูคู่มิตร ร่วมราศีกุมเป็นภพปุตตะ เสาได้ทำเนียบเกษตรและราหูได้เกษตรปกิณโชค ช่วงต้นเดือน หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายนเสาเดินพัก ทำให้เรื่องลูกน้องบริวารหรือสิ่งที่จะเกิดผลตามมาในเห็นเขาลางแล้วละว่าจะยิ่งใหญ่ แต่ก็ยังไม่ชัดเจนเพราะว่าเสายังเดินพักอยู่ หลังจากนั้นช่วงปลายเดือน สิบห้าถึงสามสิบ พฤศจิกายน เสามนทำให้เรื่องบุตรหลานบริวารลูกน้องผลที่จะตามมาเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่แต่อยู่ในจังหวะที่ยังต้องรอ รู้สึกว่าล่าช้าและไม่ค่อยจะได้ผล ต่อมาเรามาดูดาวเกตนะคะ ดาวเกตจรเข้าพบมรณะไม่มีทำเนียบนะคะ ในวันที่ หนึ่งถึงเก้า พฤศจิกายน ใครที่มีเรื่องมีราวนะคะ ช่วงต้นเดือนก็จะได้คลายจากเรื่องราวที่ยุ่งยาก ใครที่ป่วยอยู่ก็จะได้หาย หลังวันที่ เก้า พฤศจิกายนเป็นต้นไป ดาวเกตมาจรเข้าพบปัตตนิไม่มีทำเนียบ ก็จะได้ไปทำบุญทำกุศลกับคนที่รักที่รู้ใจ หรือจะร่วมมือกันกับคนรักไปช่วยเหลือคน หรือว่าจะได้ไปปฏิบัติศาสนกิจ ต่อมาคือดาวมฤตยูนะคะ จรเข้าพบมรณะโคจรพัก มฤตยูตกมรณะทายเลยว่าดี เจ้าชะตาจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ เป็นช่วงปรับตัวปรับสภาพ การพยากรณ์ด้วยดาวจรและเรือนชะตาก็ครบทั้งสิบดวงแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมาดูดาวจรที่โยกถึงกันได้ก๊กวิญญาณในวันที่ หนึ่งถึงเก้า พฤศจิกายน ส่งผลถึงท่านที่มีลัคนาราศีตุลดังนี้ค่ะ ดาวจรก๊กวิญญาณอยู่ในภพกัมมะและมรณะ จึงทำนายว่าถ้าเจ้าชะตาทำงานเกี่ยวกับความเจ็บป่วย หรือช่วยคนจากความตายความเสื่อมทรามต่างๆ ก็จะได้ผลสำเร็จดี และก็จะได้แคล้วคลาดปลอดภัยในการทำงาน นอกจากนี้นะคะภพมรณะอาจจะหมายถึง เรื่องการงานในต่างจังหวัดหรืองานเก่าๆที่ไม่ได้ทำมานานแล้วหรือฟื้นขึ้นมาทำใหม่ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะต่อมาจะเป็นการพยากรณ์เรื่องที่น่าสนใจนะคะก็คือวาสนาการงานการเงินและความรักของท่านที่มีลัคนาราศีตุลในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเรื่องวาสนานะคะมีดาวรายเดือนจรเข้าออกที่ลัคนาจึงส่งผลก็คือวันที่หนึ่งถึงสี่นะคะมีอาทิตย์กับพุธแต่ว่าพุธน่ะเดินวิปริตทีนี้ก็ต้องระวังเรื่องเอกสารจะเกิดความผิดพลาดคลาดเคลื่อนเกี่ยวกับเอกสารหรือสัญญาขึ้นมาได้หลังจากนั้นวันที่สี่ถึงสิบเจ็ดนะคะเป็นอาทิตย์พุธศุกร์เรียกว่ากลุ่มดาวคนของประชาชนแต่พุธกับศุกร์น่ะเดินวิปริตการทำตามกระแสคนส่วนใหญ่จึงยังไม่ส่งผลดีเจ้าชะตาไม่ปฏิบัติตัวให้คนส่วนใหญ่พึงพอใจก็เป็นได้ต่อมาหลังจากนั้นวันที่สิบเจ็ดไปจนถึงสิ้นเดือนมีพุธศุกร์นะคะแต่ว่าพุธศุกร์เดินวิปริตอยู่ในภพตนุทำให้เจ้าชะตาไม่เยือกเย็นเกิดความติดขัดทำอะไรก็ไม่ลื่นไหลตกลงเจรจาก็ไม่ได้ผลเพราะการวางแผนของเราคิดไม่เหมือนคนอื่นจึงเกิดความไม่ลงตัวเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่เก้าพฤศจิกายนเป็นต้นไปดาวเกตจรมาเล็งลัคนานะคะจะมีบุญช่วยเป็นการช่วยเหลือจากคนรักคนสนิททำให้ความวิปริตของอารมณ์และคำพูดของเราไม่ส่งผลเสียหายมากมายนักอย่างไรก็ตามนะคะราศีตุลเนี่ยเรียกว่าเป็นราศีประเภทนระพอมีดาวจรเข้ามากุมลัคนาจึงได้องค์เกณฑ์นระก็ต้องส่งผลดีกับตัวเราอย่างแน่นอนผลดีที่กล่าวมาก็คืออาทิตย์นะคะวันที่หนึ่งถึงสิบเจ็ดเรียกว่าอาทิตย์เป็นเกณฑ์นะคะตำราว่าสูจะกินทางชัยสิทธังทำให้คนราศีตุลไม่มีการพ่ายแพ้นะคะจะได้มีชัยชนะต่อศัตรูและอุปสรรคต่างๆต่อมาผลของดาวพุธนะคะส่งผลตลอดทั้งเดือนเลยก็คือวันที่หนึ่งถึงสามสิบพฤศจิกายนตำราว่าพุทธกินทางกุดุมพิกังทำให้คนราศีตุลมีเงินมีทองใช้นะคะมีทรัพย์อุปโภคบริโภคอุดมสมบูรณ์ดีต่อมาคือดาวศุกร์นะคะเข้ามาตั้งแต่วันที่สี่และอยู่ไปจนถึงวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนตำราว่าสุกรกินทางมหัทโนนะคะทำให้คนราศีตุลได้รับผลดีเป็นเรื่องเงินทองและมีบริวารแวดล้อมจำนวนมากค่ะต่อมาเรามาดูเรื่องการงานนะคะมีพฤหัสจรเข้ามาที่ภพกัมมะได้ทำเนียบมหาอุดทำให้มีผู้ใหญ่ที่มีความรู้ความสามารถสูงนะคะมาช่วยเรื่องงานอันนี้ก็ต่อเนื่องมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแต่การช่วยเหลือนะคะในช่วงต้นเดือนก็จะล่าช้าไปจากเดิมหรืออาจจะไม่ค่อยได้ผล เพราะว่าพฤหัสมนนั่นเองพอหลังวันที่เจ็ดไปนะคะพฤหัสเดินพักเลยไปจนถึงสิ้นเดือนเราก็ต้องระวังผู้ใหญ่ในที่ทำงานนะคะบางทีก็ไปอ้างหลักการที่ไม่ถูกต้องฟังดูไม่ค่อยเข้าท่าไม่มีเหตุผลทำให้เราเกิดวิกฤตศรัทธาในตัวผู้ใหญ่ที่มาช่วยเหลือนะคะเพราะว่ามาทำในเรื่องที่ผิดไปจากระเบียบประเพณีที่ดีงามค่ะต่อมานะคะเรื่องการเงินอังคารนี้จรเข้าพบการเงินตลอดทั้งเดือนเดือนนี้จึงเป็นเดือนที่ต้องขยันต้องลงมือทำจะต้องเดินทางไปเพื่อเรื่องเงินเรื่องทองหรือของมีค่าวันที่ สิบเจ็ดถึงสามสิบ พฤศจิกายนนะคะอาทิตย์เติมเข้ามาที่ภพการเงินทีนี้อาทิตย์กับอังคารเขาเป็นคู่ศัตรูกันฉะนั้นช่วงวันที่สิบเจ็ดไปแล้วจนถึงปลายเดือนต้องระวังนะคะมีคู่ศัตรูเข้าการเงินจะเสียเงินเสียทองมีเรื่องขัดแย้งอาจจะต้องทะเลาะเบาะแว้งหรือคิดเห็นไม่ตรงกันเพราะเรื่องเงินค่ะเรื่องสุดท้ายนะคะเรื่องความรักวันที่ หนึ่งถึงเก้า นะคะไม่มีดาวจรเข้าภพปัตตนิแล้วก็ปาดูเจ้าเรือนเกษตรเป็นดาวอังคารนะคะจรไปเข้าพบการเงินก็หมายความว่าคนรักนำมาตามติดมาติดสอยห้อยตามหรือว่ามาดูเรื่องเงินให้เรามาช่วยลงมือดำเนินการอย่างขยันขันแข็งในเรื่องที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทองพอหลังวันที่เก้าไปแล้วมีดาวเกตจรมาเข้าพบปัตตนิก็หมายความว่าเราจะได้ไปช่วยเหลือคนอื่นหรือไปทำบุญกุศลไปถือศีลปฏิบัติศาสนกิจกับคนรักคนรู้ใจค่ะ
ทีมงานก็ขอจบการพยากรณ์ดาวจรเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกท่านใช้ชีวิตอย่างมีสติ มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุข สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้ายทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ